อันนี้เป็นการครอบแก้วนะคะ ครอบแก้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยในเรื่องของอาการปวดได้ดี เพื่อให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเงี้ยค่ะ ได้มีการคลายตัวด้วย รวมไปถึงการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเนาะในกลุ่มบุคคลที่อยากหน้าใสอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะครอบแก้วได้ หรือบางคนที่กลัวการฝังเข็มอ่าแล้วก็สามารถเป็นช้อยหนึ่งในการที่จะใช้การครอบแก้วเนี่ยเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นให้ดียิ่งขึ้น กลุ่มที่ทำครอบแก้วได้เนี่ย เช่นอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดเอวอย่างเงี้ยค่ะ หน้าใส หรือว่าเป็นเคสเป็นโรคบางโรคที่ต้องใช้การพิจารณานิดนึงว่าจะต้องมีการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยหรือเปล่า บางคนที่ มีการไหลเวียนติดขัดไหลเวียนของเลือดติดขัดเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะสามารถใช้การครอบแก้วเนี่ยมาช่วยเสริม จะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงนะคะ อ่า เราจะใช้ความร้อน เพื่อให้แก้วเนี่ยเกิดเป็นสุญญากาศ เพื่อที่จะดูดกับผิวหนังของเรา อ่า กล้ามเนื้อก็จะมีการคลายตัว บริเวณไหนที่ แดงมาก ก็อาจจะส่ง ก็อาจจะสามารถบ่งบอกได้ถึงว่าอวัยวะภายในเนี่ย มีการทำงานที่ผิดปกติ หรือ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณนั้นมีอาการตึง ครอบประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ บางวงที่แดงมาก แดงจนม่วงอะค่ะ บางวงอันนั้นเกิดจากการที่เลือดลมมันไหลเวียนไม่ดี อ่า มีเลือดคั่งอยู่บางบริเวณ อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่ตึงทำให้เลือดมันไม่โฟลว์ ใช่ บริเวณนั้นก็จะมีสีที่ค่อนข้างเข้มขึ้น เข้มกว่าบริเวณอื่นๆ อ่า อย่าง อย่างในบางเคสนะคะ ที่เราจะเคยเห็นว่า เอ่อ ครอบแก้วแล้วมีอาการผุพอง อันนั้นเกิดจากว่าตัวคนไข้เนี่ยทำกับแพทย์เนี่ยที่ไม่ได้เฉพาะทางทางด้าน เอ่อ ศาสตร์แพทย์แผนจีนโดยเฉพาะ อันนั้นจะทิ้งไว้นานเกินไป ทำให้ผิวหนังเกิดการผุพองขึ้นมา อ่า ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่า เอ่อ ครอบแก้วแล้วจะต้องเป็นแบบนั้นทุกคน นะคะ อาจจะนี้อาจจะต้องให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง ที่ถูกต้อง ด้วยดีกว่า โอเค เอาแก้วออก โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราครอบแก้วเสร็จแล้วเนี่ยสีที่เป็นปกติเนี่ยคือออกสีชมพูละเลื่อ อ่าจะดูข้างในเป็นสุขภาพดีปกติ แต่ว่าถ้าบริเวณไหนที่มีรอยเช่น วงนี้ อ่า วงนี้จะมีจ้ำแดงอยู่เป็นบางจุด เกิดจากเลือดที่ไหลเวียนเนี่ยติดขัดนะคะ ส่วนอันนี้อ่าจะออกสีม่วงเลย ตรงบริเวณนี้ปวดไหมคะ ช่วงเอว
ใช่ค่ะปวดเพราะว่าบางทีก็ก้มเล่นคอมเล่นโทรศัพท์บ่อยแล้วก็จะปวดตรงนี้บ่อยมากเลย
อ่า ใช่เพราะบริเวณนี้อาจจะเกิดได้จากการใช้งาน เช่นการนั่ง เนาะนั่งผิดท่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นได้จะปวด บริเวณนี้ก็จะขึ้นข้างในภายในเนี่ยจะออกสีม่วงๆดำๆนิดนึงอ่าเราก็จะรู้ได้ว่าบริเวณนี้มีเส้นเลือดที่ติดขัดอยู่ โอเค
แต่หลังทำเสร็จก็รู้สึกว่าแบบกล้ามเนื้อมันคลายเยอะเลยค่ะตอนแรกแบบว่าตึงๆใช่ค่ะรู้สึกเบาลง
สบายขึ้นไหม เบาลงอืม ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะครอบแก้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่กลัวเข็มเนาะก็สามารถที่จะมาครอบแก้วอย่างเดียวได้อ่าในคนที่ปวดเนาะ เราไม่อยากฝังเข็มเราก็มาครอบแก้วได้ค่ะ